มีคนกำลังน้อยใจคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สี่ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Hermit พลังงานของคนราศีกันย์เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน มาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวรักสันโดษไม่สุงสิงกับใครนะคะ เป็นคนที่ไปไหนได้เองทำอะไรได้เอง การอยู่ตัวคนเดียวเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะคะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงทำอะไรได้เองไปไหนได้เอง มีความสุขกับการทำอะไรเอง หรือหากว่ามีเพื่อนนะคะ ก็จะมีแค่คนสำคัญคนที่สนิทด้วยไม่กี่คน เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ชอบที่จะออกงานสังคม ไม่ชอบที่จะออกไปไหนเลยด้วยซ้ำอาจจะไม่ชอบเที่ยวด้วยก็ได้นะคะ ในพลังงานของคุณ ชอบไม่กี่อย่างแล้วก็จะทำซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนั้นนั่นเอง เป็นคนที่มีความจริงใจนะคะ แม้จะมีเพื่อนน้อย แต่ว่าเพื่อนที่คุณมีมีแต่เพื่อนที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่กำลังน้อยใจคุณอยู่เขาคือใครนะคะ ใครที่น้อยใจคุณอยู่ในตอนนี้ขอไพ่บอกที ใครน้อยใจคุณอยู่ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม เป็นคนเก่งทันคนทันเกมนะคะ สุขุม ใจดี พูดเพราะ เป็นคนที่โรแมนติกมากๆคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้ก็ไม่ชอบที่จะเข้าสังคมสักเท่าไหร่ ชอบอยู่บ้าน ทำงานบ้าน ดูแล take care คนในครอบครัว อยู่กับคนรัก มีความดุ มีความเด็ดขาด แม้จะเป็นคนที่ใจดีก็ตามนะคะ ถึงเวลาจะดุก็ดุใช่เล่นเลยในพลังงานของเขา เอาจริงเอาจัง เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความจริงจัง ตั้งใจ มุ่งมั่นมากๆด้วยคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ชอบการอ้อน การโดนอ้อน ชอบให้คนรัก skinship ชอบที่จะพูดดีๆ เสียงสองเสียงสามนะคะ ในพลังงานของเขา ค่อนข้างจะเป็นคนที่โรแมนติกมากๆนะคะ ตัวติดกันกับคนรักมากๆ ในขณะที่คุณเหมือนกับเป็นคนที่ ชอบอยู่นิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆ มากกว่าไม่พูดมากนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่ออกแนวเซ้าซี้หน่อยนะคะ เซ้าซี้ตัวติดกันกับคุณนะคะ เรามาดูกันว่าเขาน้อยใจคุณเรื่องอะไรนะคะ คนคนนี้เขาน้อยใจคุณเรื่องอะไร ขอไพ่บอกที เขาน้อยใจคุณเรื่องอะไร มีเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นคุณทั้งคู่ทะเลาะกันเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นที่ทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนกับเขาอยากให้คุณยอมเขาบ้าง ตามใจเขาบ้างนั่นเองนะคะ ความนิ่งความเงียบของคุณบางครั้งนิ่งเกินไป นิ่งจนเขาคาดเดาไม่ถูก เงียบจนเขาคาดเดาไม่ถูก เขาอยากให้คุณโรแมนติกบ้าง อ่อนโยนบ้าง มีมุมของความรัก แสดงออกถึงความรักบ้างนั่นเองนะคะ คุณนิ่งเกินไปจนเขาน้อยใจนั่นเอง แม้ว่าจะไม่มีคนอื่น ไม่มีมือที่สามก็ตาม แต่ความนิ่งเงียบของคุณนั่นเองที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจนะคะ ความรักนะคะ คนรัก การแสดงออกถึงความรักนะคะ ที่เป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้เขาน้อยใจคุณนะคะ เขารักคุณมาก คุณเป็น The Empress ในใจของเขา สำหรับคุณ คุณคือที่หนึ่งในใจของเขา เป็นคนเดียวในใจของเขา เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาแสดงออกถึงความรัก เป็นคนที่เขาชัดเจนในความรักด้วย เขาอยากให้คุณแสดงออกบ้างในความรักนะคะ การนิ่งของคุณ ความเงียบของคุณนะคะ การตัดสินใจเองของคุณบางครั้งไม่ได้ปรึกษา การทำอะไรได้เองนะคะ บางครั้งอยากช่วย บางครั้งอยากได้ยินว่าอยากทำอะไรบ้าง การนิ่งเงียบ การเก็บตัวเงียบ การไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เขารู้ว่าเขามีความสำคัญสำหรับคุณ แต่เขาไม่รู้ว่ามากเพียงพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวต่อไปได้ไหม แล้วเขารู้สึกว่าความรักระหว่างเขากับคุณไม่เท่ากัน เขารักคุณมากกว่าที่คุณรักเขา จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาน้อยใจคุณนั่นเองนะคะ นิ่งเงียบเงียบงัน ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยบอกรัก ในขณะที่เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อแสดงออกว่าเขารักคุณ คุณสำคัญสำหรับเขามากๆ เขาจึงรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขาไม่เท่ากัน แล้วเขาก็เกิดความน้อยใจนั่นเองนะคะ